ผมว่าในช่วงเดือนแรกนะครับก็มีหลายๆเรื่องนะซึ่งทางคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าในบางเรื่องก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นกันอยู่นะครับและหลังจากนี้ก็คงต้องดูว่าการขับเคลื่อนจะออกมาได้อย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเราประเมินจากความตั้งอกตั้งใจต่างๆนะครับของผู้คนในรัฐบาลเนี่ยในเบื้องต้นผมว่าเพื่อความเป็นธรรมก็คงต้องให้อยู่สักแปดก่อนนะครับแปดเต็มสิบเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าในช่วงเดือนแรกก็อย่างที่เรารับทราบกันนะครับการเข้ามาสู่การทำงานก็คงต้องมีการวางระบบต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับคงจะต้องมีการสรรหาบุคลากรต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องการวางนโยบายนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นได้แล้วว่านโยบายรัฐบาลที่แถลงออกมาในหลายๆกระทรวงนะครับก็พยายามที่จะขับเคลื่อนกันนะอย่างเช่นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็มีการดำเนินการประชุมกันไปแล้วนะครับหลังจากตั้งคณะกรรมการนะหรือว่าในอีกหลายๆเรื่องนะครับที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับเช่นเรื่องของการเสนอพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นต่างๆในเรื่องการแก้ปัญหานะครับให้กับประชาชนในเรื่องเศรษฐกิจนะหลายมาตรการก็ออกมาแล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องการลดค่าไฟอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเบื้องต้นผมว่าสักแปดเต็มสิบก่อนในช่วงเดือนแรกนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
หลายคนบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจสำคัญกว่าการเมือง นะแต่เรานึกง่ายๆแล้วกันนะครับว่าถ้าการเมืองเนี่ยไม่ดีนะครับการเมืองมีปัญหามีความขัดแย้งนะหรือว่ากระบวนการทางการเมืองนั้นเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ให้ความชอบธรรมต่างๆการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจที่จะได้รับการยอมรับมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ดังนั้นเห็นไหมมันก็มีความสัมพันธ์กัน นะในขณะเดียวกันนะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดีการเมืองที่ดีมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะเพราะปัญหาเศรษฐกิจมันคือปัญหาปากท้องแล้วก็เป็นปัญหาที่สัมผัสกับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันโดยตรงนะดังนั้นเนี่ยก็คงจะหลีกหนีตรงนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันกับสังคมครับก็เป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่าสังคมเองนั้นเนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่นะครับว่าถ้า
ค่ะ อืมค่ะ
การเมืองมีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาสังคมก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ค่ะอืม
นะเพราะฉะนั้นฐานความคิดทางสังคมวัฒนธรรมนะครับค่านิยมความเชื่อทางการเมืองสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่จะเป็นหนุนเสริมให้การเมืองหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่แน่นอนว่าถ้าเราถามคำถามกับพี่น้องประชาชนเนี่ยว่าระหว่างเศรษฐกิจกับการเมืองเนี่ยนะครับประชาชนจะเลือกอะไรก่อนหรือเห็นว่าอะไรที่สำคัญกว่ากันเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบขึ้นไปเลยนะจะบอกปัญหาเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมันสัมผัสได้แล้วมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่ในชีวิตประจำวันไงครับหลายคนบอกว่าตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดนั้นคือเรื่องของกระเป๋าเงิน นะที่อยู่ในกระเป๋าของทุกคนเนี่ยแหละครับนะถ้าเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับสามารถที่จะได้คล่องมือนะครับมีรายได้ที่ดีนะก็ทำให้มีการบริโภคซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนนะครับของก็ขายดีนะอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะอันนั้นคือในมุมมองที่เราอาจจะมองจากชีวิตประจำวันมันเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า
ค่ะ อืม
ในสภาพความจริงอย่างที่บอกแหละครับว่าเศรษฐกิจอย่างเดียวมันไม่พอนะเพราะการเมืองก็จะเป็นปัจจัยกำหนดเศรษฐกิจด้วยไงครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดในเชิงนโยบายก็ดีการกำหนดในเชิงของเสถียรภาพนะฮะทางการเมืองที่จะส่งผลต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจต่างๆนะหรือว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่ามันเกี่ยวข้องหมดแต่ว่าถ้าถามประชาชนเนี่ยประชาชนจะบอกเศรษฐกิจต้องมาก่อนแน่นอนนะเพราะว่าตรงนี้มันจะสัมผัสได้แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนนั่นเองครับ
ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ